พระคุณท่าน และท่านสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพสลายร่างของคุณแม่มณฑาโหรวิชิต กระผมพันโทสุธีสุขสากลพิธีกรขออนุญาตกล่าวคำไว้อาลัยดังต่อไปนี้ครับ พระคุณแม่มณฑาสง่าสม เป็นพระพรหมสมภาสิทธิ์ไม่ผิดผัน บุตรธิดาโหรวิชิตจิตผูกพัน คุณแม่คือมิ่งขวัญกำลังใจ เป็นคู่บุญพ่ออุทัยใจเสมอ นำเสนอรักจริงสุดยิ่งใหญ่ บุตรธิดา13คนพ้นผองภัย แม่เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยเผยวจี บางนางลี่อัมพวาพาให้เห็น แม่ดีเด่นแห่งชาติประกาศศักดิ์ศรี แม่มณฑางามตลอดยอดสตรี ในชาตินี้เปี่ยมบุญอบอุ่นใจ ลูกก้าวไกลจริงแท้แม่หนุนส่ง ข้าราชการและพระสงฆ์งานยิ่งใหญ่ เป็นครูบาอาจารย์งานเกริกไกรทั่วถิ่นไทยลูกของแม่แผ่ผลงาน ท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมภาณีศิลปวาทีทุกคำขาน ต้นแบบคือโยมมารดาพาเชี่ยวชาญวาทการมธุรสสะกดใจ การล่วงไปชีพมารดาชราแน่ แต่แววตายังแผ่ความผ่องใส ไม้ใกล้ฝั่งบุตรธิดาพาทำใจ เจริญมนต์ดลให้แม่ไปดี85 ปี 5 เดือน 23 วัน จดจำมั่นอายุแม่นับแต่นี้ น้อมสองมือพร้อมใจมั่นอัญชุลี ขอกราบบุพการีกตัญญุตา ญาติกาสาธุชนมาล้นหลาม แผ่บุญงามบางแคใหญ่ไม่เววา น้อมกุศลอุทิศแด่ แม่มณฑา สถิตสวรรค์ชั้นฟ้า นิรันดร์เทิน ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลทั้งหลาย ที่บุตรธิดาหลานๆตลอดถึงท่านสาธุชนผู้มีเกียรติทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่มณฑาโหรวิชิต ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในสุคติสถานณสัมปรายภพด้วยเทิน เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของคุณแม่มณฑาโหรวิชิต ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมอันใดที่เราท่านทั้งหลายเคยผิดพลาดล่วงเกินต่อคุณแม่มณฑาโหรวิชิต ขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ